มาถึงตาดจำปีแล้วนะครับ เป็นตาดที่สามนะฮะ
ตั้งมดเหรอ
ค่าเข้าเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ทางลงตาด ค่าเข้าคนละหนึ่งหมื่นบาท แล้วก็ค่าจอดรถคันละห้าพัน ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
อันนี้เขาเก็บหมื่นเดียวเนาะ
โอ้โอ้โอ้
อันอันที่เหลือเขาเก็บสองหมื่นอ่ะ ใช่ปะ
ใช่ อันนี้หมื่นเดียว
น่าจะผมว่า อืม อืม แล้วก็อาจจะวุ่นวาย
เมื่อกี้คือแบบ ส้มไม่ไหวรองเท้า <laughs> กางเกงส้ม เยเอขับรถ
ลาวใต้สุดเลยอ่ะ แต่ว่าไกลไง
โอ้ยธรรมชาติ ถึงข้างล่างแล้วนะครับทุกคน มีน้องเนนอยู่ตรงนู้นด้วย เราต้องข้ามไปฝั่งนี้ น้ำตกอยู่ตรงนู้นนะครับ อุ้ยสวยว่ะพี่ ดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวดูดูมุมนี้แบบสวยมาก
โอ้ยเหมือนที่อุบลเลย
โอ้โห ลาวจ้ะ ดู รองเท้าสีส้มของฉัน
ขอบคุณนะ สักทีดิ สักทีดิจะได้ดีต้องมาทุดง
โอ้โหโว้โว้ล้มล้ม
ปลาเลยเหรอไม่มีไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยเหรอ ในน้ำเนี่ย
โอ้โห
ถ้าจะเย็นอยู่นะ ก็จะเปียกกัน
ใช่ คอนแทคเลนส์คือแบบไม่น่าใส่เลย
อาบน้ำมากเลยอะ
ผมซื้อโฮกาเด้นมา
เหนื่อยมาก แต่สนุกมากชอบชอบวันนี้มาก อืม สนุกมากแต่แบบ <laughs> มันเหนื่อยอะทุกคนเข้าใจไหม ถึงโรงแรมแล้วนะครับ ไปมาทั้งหมดสามที่นะ วันนี้มีตาดฟาน ตาดเยือง แล้วก็อ่าตาดจำปีนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปตัดคลิป ให้เร็วๆแล้วกัน
ส่งไปในกลุ่มก็ได้ ส่งให้หน่อย เขาก็ฟังเพลงไทยใช่ไหมวะ
อะไรนะเออ
เขาก็เปิดเพลงไทยนะเนี่ย อะตอม